สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันดับแรกเลยคนเยอะมากขอบคุณครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะครับ ก็ตั้งแต่เดินเนี่ยก็ไม่คิดว่า คนจะเยอะขนาดนี้ขอบคุณที่มาหากันนะครับขอบคุณมากจริง
อย่าร้องไห้ อ่า อ่า
คือ
มีใครดู Tempo แล้วไม่ร้องไห้ไหม <laughs> โอ้โห น้ำตาใกล้สั่น น้ำตาออกจากตาฉันเลย เออ เออ มากันยังไงครับเนี่ยวันนี้
บี ที เอส
ตอนเดินมา
นะ คุณไม่ได้เปียกตัวใครเปียกมาครับ
เออ โหกลับบ้านรีบอาบน้ำนะครับเดี๋ยวไม่สบายกัน
ใช่ นี่อาบน้ำนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาบให้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออ่านอีกรอบได้ไหม ขอกำลังใจให้ลูกแม่สอบดุริยางค์ทหารหน่อย สอบไว้ด้วย
แก้มข้างไหนพูดเหมือนกันหรอ
เอ่อ
หน้าข้างซ้าย
ขอกำลังใจ ผมทำอะไรตอนผมสอบเข้าครับใช่ไหมอ๋อก็เอ่อ
ครับ
ขอให้สิ่งที่เตรียมมาทั้งหมดก็สามารถออกสอบทุกอย่างแล้วกันครับ
ขออะไรนะครับ
แล้วก็ผมเนี่ยเอ่อปฏิบัติ อะไรอ่ะคือข้อเขียนอาจจะไม่ค่อยได้แต่ว่าปฏิบัติก็แบบเอาโอเวอร์ไปเลยครับผมจะได้สอบเข้าสอบติดได้อะไรเงี้ยใช่ พี่ชูสหนูแต่ไม่ชูสงาน ชูสงานหน่อย คือคนที่โดนไล่ออกอ่ะไม่ใช่ผมเป็นพี่ อะไรนะ เดี๋ยวเราลาออกแทน เราออกไม่ได้เราต้องใช้เงิน
อะไรนะครับ พี่บอลเหรอ
อะไรนะ เราออกจากงานแล้ว เพราะมาตามวิลเลียมเอส
โอเคครับผม
เออ ไม่มี ร้อนไหม ไม่ร้อนไม่ร้อน ไม่เคยใช้เรื่องนี้มาก
เก็บไว้ดีกว่า
พูดอะไรเนี่ยอย่าแย่งกันพูดสิ
คนมีเยอะมากเลยนะเอา
อูอีอา อู
ดีๆลูก
เอาใหม่ อูอีอา ยอมแล้วเหรอเกิดอะไรขึ้นอ่ะอ๋อ หูกระต่าย เป็นยังไง หูหมาก็มีหูแมวก็มีหูกระต่ายก็มี หูหมีไม่ดี หูหมีรบกวนขอสงวนไว้หูหนึ่งนะ ไม่เล่นดีกว่า หัวเมื่อกี้คิดเป็นอื่นเลย
ยิ้มให้พี่สาวคนนี้หน่อยสัญญาจะไปออกกำลังกาย ส่งการบ้านด้วยนะครับ
ขอแบบว่า push up ประมาณร้อยทีต่อวัน
เรายังทำไม่ได้เลย
ทำได้อยู่แล้วอย่าให้ทำไม่เอา เอาเงียบ
อ่า dead air เนี่ย สังคมหล่อหลอม สังคมก็หล่อวิลเลียม ขอบุ้งจี สดๆหน่อยครับ ทำไม่ได้แล้วอ่ะ
อ๋อเพลงใหม่
อ๋อลูกแม่ยังไม่ทันใจเอ่อขอให้ลูกแม่สอบติดดุริยางค์ทหารบกนะครับผม
เปลี่ยนเพลงได้ไหมไม่รู้ช่วงนี้มีเพลงอะไรบ้าง
เต้นยังไงอ่ะเต้นให้ดูหน่อยดิ
เปิดเปิดคลิปให้ดูหน่อยเต้นยังไง ผมผม
เอาให้ได้
ไปมาเต้นอย่างนี้
เออ
เลขหนึ่งถึงเก้าชอบเลขอะไรครับ
ชอบเลขเก้า
แล้วไงต่อนะ ผมก็ชอบเลขเก้าเหมือนกัน เพราะว่าเราชอบนาย